ลายแบบสตาร์บัค แต่เคส 4S น่าใช้ ตอนใช้4ยังคิดว่าเอ้ยสวยดีสั่งมาเท่าไหร่ก็หมดเชื่อปะ
สวัสดีชาว Socialcam
สั่งมา100ก็หมด 100
วันนี้เรามากินขนม
ฉันอายเขาอะแก
ที่ไหนวะ
ฟูดล้อ
Food Love แล้วก็กำลังจะกินเมนูนี้ มันน่ากินมากเลย
ผมแกกินแล้ว ฉันอายแทนอะ ผมแก ไอ้ยา คาราเมลลี่ไหนชิมบ้างดิบอย
โอเคป่ะ วันนี้เราก็จะมากินขนมกันนะคะเพื่อนๆ โอ้โห กินกันอร่อยมากเลย อร่อยไหมคะเพื่อน
อร่อยมากค่ะ อร่อยก็ได้
ที่นี่นะคะเขามีขนม ที่แบบว่าอร่อยหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็น่ากิน
อร่อยหมด พี่บอยไม่กินมะม่วงใช่ป่ะ หลินกินมะม่วงดิ
มากๆนะคะอยากจะชวนเพื่อนมาลองดูนะคะว่า
พี่บอยไม่กิน กินได้ป่ะ ไม่เอากินได้แต่
เมนูไหนที่มันแบบว่าแปลกๆนะเยอะเลยนะคะมาลองดูก็แล้วกันนะ
ไม่ชอบกินมะม่วงสุก เหมือนเวลากินข้าวเหนียวมะม่วงฉันกินข้าวเหนียวแม่กินมะม่วง
วันนี้
อันนี้ไม่กินมะม่วงสุกเลยกินมะม่วงดิบ
ไปก่อนนะ สวัสดีลาก่อน ชาว Socialcam
รับไม่ได้
บ๊ายบาย